แค่น้องคิดก็บาปแล้ว
เห็นไหมทับทิมผ่านไปเห็นไหมพยายามชนะ
เออเชื่อ
อื
เริ่มสูสีแล้วเห็นไหม
ม
เอาจะทำพี่ไปแม่ทับทิมเดินก่อนนะ
ยังไม่พอใจเลยโกรธ
เดี๋ยวเลยเดินหลุมนี้ เดี๋ยวพี่แพมพี่แพมจะบอกให้ทำไมต้องเดินหลุมนี้รู้ไหม
ยังพูดอยู่เลย
โกรธใครอะอย่าโกรธนานสิ
ตอนนี้ทุกลูกลูกในลูกแก้วทุกหลุมมีอยู่เจ็ดลูก
อย่าโกรธนาน
ลูกโกรธนาน
เจ็ดลูกเรามีอยู่เจ็ดหลุม
น้องว่าอย่าโกรธนานเข้าใจไหม
ถ้าเกิดเราเดินหลุมนี้เราจะได้ขึ้นบ้านแล้วเราก็จะได้เริ่มใหม่
โกรธนาน
พ่อแม่ มีแต่ให้ลูกเข้าใจไหมไม่มีใครจะทำลูก
นี่คือวิธีของคนเกรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครจะแกล้งลูกหรอก
อ่าแล้วก็เดินค่ะไม่ค่ะเดินฝั่งตัวเองเลยค่ะว่ากำของเพื่อนแล้วทำไม
ใครเดินแม่ตอนนั้นน่ะ แม่มันลูกแม่พูดจริง
อ้าวก็เมื่อกี้ทาโร่ไม่ยอมหยุดแล้วทาโร่ก็ยื่นเย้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 อย่างเงี้ย ถ้าแม่ไม่ปรามนิสัยลูกตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะลูกก็ติดนิสัยจนโต
อ่ะเดินค่ะเก็บหนึ่งขึ้นบ้าน
ไปอยู่กับคนอื่น
อ่าแล้วก็เดินค่ะ
แล้วใครเขาจะรักลูกแม่ล่ะลูกถ้าอย่างนี้
แล้วใครไม่รัก ลูกก็ฆ่าตัวตายก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้
ลูกเหวียนเลือด
แค่คิดแค่นี้ก็ไม่ได้แล้วลูก
อ่ะ
ลูกเหวียนเลือดให้แม่ก็ได้
เดินหลุมนี้ค่ะ
เสียเลือดยังไง
ให้ลูกตายก่อนแล้วไม่ไม่เอาเรื่องลูกไปเก็บ
เอาตายแล้วเอาเดิน
ในตัวแม่
ไม่ได้ลูกลูกเป็นไรแม่ก็
แล้วไม่เอาลูกของแม่คืนไป
เดินหลุมไหนก็ได้ ที่พี่จะคิดว่าจะไม่แพ้
ทำไมลูกคิดอย่างนี้ยลูก คิดอย่างนี้ก็บาปแล้วนะ
แล้วก็เอาลูกของแม่คืนไป จะรู้ก็ ก็ตายค้างแบบนั้น
อืมไม่ได้กิน
นึกว่าลูกจะหายไป
ทาโร่เป็นเด็กอย่างนี้ทาโร่เป็นเด็กเครียดแค้นเนาะ ถ้าทาโร่เป็นอย่างเงี้ยทาโร่ก็จะไม่มีความสุขถ้ามัวแต่คิดอย่างเงี้ย
อ่าเดินค่ะ เก็บหนึ่งก่อนเก็บหนึ่งอ่าแล้วก็เก็บสอง
เมื่อกี้อะ คือการทำโทษแต่แม่ก็ไม่ได้ทำทาโร่จริงๆหรอกแม่จะไปมัดทาโร่ทำไมที่ต้นไม้ลูกแม่ก็บอกว่าถ้าดื้ออย่างเงี้ยเดี๋ยวพาไปผูกกับต้นไม้ดีกว่า
แล้วก็เก็บหนึ่ง อ่า
แล้วใครจะไปทำลูกอะลูกหืมแม่แค่อยากให้ทาโร่หยุดแม่แค่อยากให้ทาโร่นิ่งอยากให้ทาโร่เข้าใจว่าเมื่อกี้ เราอะนั่งนั่งนับหมากหลุมนั่งหย่อนลูกแก้วในหมากหลุมของพี่ทีมแล้วทาโร่ไปแกล้งเขาไปเหยาะแหยะแม่พูดเท่าไหร่ทาโร่ก็ไม่รู้เรื่องทาโร่ก็ชอบแกล้งเขาทาโร่
ลูกยังไม่เป็นไม่เคยสอนลูก
แม่บอกว่าทาโร่เล่นไม่เป็นแล้วให้ทาโร่เล่นกับแม่ใช่ไหมลูกแม่บอกว่าเดี๋ยวพี่ทีมแม่สอนแล้วทาโร่ตัวเล็กอยู่เดี๋ยวทาโร่นั่งตักแม่ทาโร่เล่นกับแม่ไปเลย แม่พูดแค่นั้นน่ะแม่ไม่ได้บอกว่าแม่ไม่สอนทาโร่แม่บอกว่าเนี่ยหมากขุมอ่ะเราไม่เคยเล่นกันแม่อยากให้ลูกเล่นหมากขุมปิดเทอมอ่ะก็จะได้ไม่ต้องดูโทรศัพท์เยอะ เข้าใจไหม
เอาพี่แบมช่วยพี่แบมช่วยพี่แบมช่วยมันเยอะเกิน
ลูกนั่งเล่น ลูกเล่นแม่
เราใส่ก่อนเลย
แม่กับยายย่าบอกลูกมาลูกมัดแต่ลูกก็เชื่อ
ใส่เลยนี่
ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่เป็นมันลูก
แล้วแม่จะทำไหมไปมัดลูก
ปกติชนะพี่แพ้
แล้วลูกก็จะกลัวว่าจะวัดตรงถึงเข้า
กลางแดด
ลูกก็กลัวถึงตายอ่ะ
แม่ไม่ทำลูกถึงขนาดนั้นแม่แค่บอกว่าแม่จะพาทาโร่ไปมัดเพราะทาโร่ดื้อ แต่ว่าแม่จะทำลูกไหมล่ะทาโร่แม่จะเอาทาโร่ไปยืนตากแดดแล้วมัดไหม
เออ
แม่ไม่ทำลูกหรอก
เป็นฝั่งตัวเองแหละ
แม่แค่
ลูกทำไม่ได้ลูกต้องเชื่อเพราะตอนนั้นลูกเห็นแม่ใส่รองเท้า ไม่ได้พยายามพาลูกไปบ้าน
ก็ถ้าทาโร่ดื้อทีหลังแม่ก็พาจับไปมัดกับต้นไม้อย่างนั้นนะทั้งวันเลยลูก
ไม่ได้
ตาลูกเคยบอกแม่
ลูกยอมไปไม่ได้
นานแล้ว
ลูกไปก็ไม่เอาเรื่องของลูกไปเก็บไว้ที่ตัวแม่ ลูกนี้ไม่ต้องอยู่กับแม่ตลอดไป
ไม่ได้ ไม่ได้เข้าใจไหมไม่ได้ลูกลูกเป็นอะไรไปแม่เสียใจที่สุดเลยทาโร่ห้ามพูดคำนี้เข้าใจไหม
หนูไม่อยาก
เอากิน
ทำให้ลูกตาย ไม่อยากทำให้ลูกตายเลยลูกก็ตายอ่ะ
ทำโทษแค่นี้ไม่ถึงตายลูกถ้าตายต้องพาไปสับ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 แล้วก็หั่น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 นี่ลูกนี่
ชนะ
แค่นี้ก็แค่ทำโทษให้รู้ว่านี่คือทำผิดไม่เที่ยวร้องไม่เที่ยวโวยวาย
แบบมัน แบบมันไม่ฆ่าลูกแล้วอันนั้นน่ะ
กินแบบนี้
เขา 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 เขาเอาเด็กมัด แล้วเขาไม่ได้กินข้าวแล้วเขาก็ตายอ่ะ
น้องทาโร่เห็นที่ไหนลูกเขียนในโทรศัพท์ใช่ไหม
แต่เขาก็ต้องตายแล้วเขาก็ต้องเสียเลือด
ขึ้นบ้าน
ตรงนี้
นี่ทาโร่ดูที่ไหนแม่ถาม
ต้องเสียเลือด
แม่ถามว่าลูกได้มาจากไหน
กิน
อืม
แล้วมันจะฆ่าลูกจริงไหมอ่ะที่ไม่พูดอ่ะไม่ฆ่าลูกจริงๆลูกเชื่อ
แม่ แม่ แม่ไม่ฆ่าแล้วลูกจะไปเชื่อทำไมใครจะฆ่าแม่ท้องลูกมาตั้งเก้าเดือนแล้วแม่จะฆ่าลูกทำไมไม่มีพ่อแม่คนไหนก็ฆ่าลูกหรอกลูกเขารักลูกจะแย่
แม่ก็ แต่ว่าแม่มาลูก แล้วถ้าลูกหิวขึ้นมา แล้วลูกจะกินข้าวยังไงอ่ะ ลูกไม่มีข้าวต้องกินอ่ะลูกดูมันแล้วอ่ะ
พี่แทงเลย ห้ารีบขึ้นบ้าน
แม่ไม่ปล่อยลูกอดหรอกแม่แค่บอกว่าแม่จะไปทำโทษทาโร่แค่นั้นเอง
ไม่ทำให้ลูกอดไม่ทำให้ลูกอดลูกก็ต้องตาย
พี่แท้
อย่าเดินตรงนั้นนะไม่มีอะไรให้กินนะตรงนี้
ลูกของลูก ลูกของลูกก็ไม่อยู่ในตัวแม่
พี่แท้มา
แต่ลูกของลูกก็ไม่มี ลูกก็ต้องตาย
ทาโร่ทาโร่
แล้วไม่จะทำไงที่ลูกตาย แม่ก็จะรับผิดชอบไม่ต้องรับผิดชอบ
รับผิดชอบอะไร
เพราะแม่ทำให้ลูกตาย
แม่บอกว่าแม่แค่พาทาโร่ไปทำโทษเมื่อกี้แม่ไม่ได้พาทาโร่ไปเชือดไม่ได้พาทาโร่ไปหั่น
เดินกันค่ะ กินค่ะกินลูกเดียว
เกมนี้มัน
สักหน่อยหนึ่งทาโร่จะได้จำได้ว่าทาโร่จะไม่ได้เอ๊ะอย่างเงี้ยทาโร่ไม่ดิ้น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 อย่างเงี้ยไม่เอาแต่ใจไงลูกถ้าอย่างเงี้ยลูกก็เอาแต่ใจใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ต้นนะ
หนึ่งค่ะ หนึ่งก่อนค่ะ
ตั้งแต่ต้น
เก็บหนึ่งก่อนค่ะ
ต้น
มาค่ะใส่ไปเลยค่ะ
ต้น ต้น
อ่าก็ใส่ต่อค่ะ
ลูกจะฟัง
เติมเติม
ไหนที่มีลูกฟัง ลูกอยากฟังบ้างอยาก
ไม่ใช่ค่ะ มันต้องมาหลุมนี้ใช่ไหมคะเดินต่อค่ะ
มีลูกฟังลูกอยากฟังบ้างอะ
ไอ้นี่มันมันเรื่องตอนเช้านี่เอามาคิดอีกทำไมนี่นะ หยุดพูด
ไม่ได้
แล้วแม่
ได้
ไม่เดินแล้วค่ะ
อยากให้ลูกตายเหรอ
พี่ทีมต้องเอาอยู่หลุมนี้เด้พี่ทีม
หยุดพูดได้แล้วเรื่องนี้
ลูกก็ตายก็ได้
อย่ามึนเอาเลย
หยุดพูดได้แล้วเรื่องนี้
ฆ่าตัวตายก็ได้แม่
อ่าเก็บ
ไม่คิด
จะได้ไม่ต้องอยู่กับแม่
แค่คิดก็อย่าคิดลูกเข้าใจไหม
อ่าเก็บ
ลูกก็ได้
เอาพี่แบบเก็บ
แล้วทาโร่ไม่เหยาะแหยะแล้วก็ไม่ดื้อแล้วนะใจไหมลูก
พี่ทีมเดิน
เออ
อืม
เก็บหนึ่งค่ะเออบ้านตัวเองค่ะไม่ใช่มาบ้านพี่แพมถ้าทีมห้ามขึ้นถ้าทีมถ้าเกิดถ้าทีมขึ้นบ้านเนี่ยทีมต้องเดินฝั่งตัวเอง
งงไหม
ใครว่า
เดินเลยมาฝั่งพี่แพมก็ได้เอาทัพทีมเมื่อกี้
จะฆ่าลูกเอง
เอาเลยค่ะ
เรา
ยังไงก็ตายค่ะ
จะฆ่าเอง
เดินเลยค่ะ ได้ว่าได้ไม่ได้ได้ครั้งเดียวค่ะ
กระ
เอาพี่แพมให้ลูกหนึ่งเอา
ฆ่าตัวเอง
ทาโร่
อ่ากินค่ะ
นี่เป็นเพราะทาโร่ดูเกมมากไปแล้วนะ
เอา กินค่ะ
ใช่ไหมลูกลูกดูเกมเรื่องอะไรทัพทีม
ถ้าทีมเดินแล้วก็กินพี่แพมเลยค่ะ
ทัพทีมดูเกมเรื่องอะไรที่ว่าฆ่าตัวตายกันเยอะๆดูเกมเรื่องอะไรบอกแม่มา
แล้วพ่อเปิดเขา
มีใช่ไหมในโทรทัศน์ที่ดูกันกลางคืนน่ะ
ไม่มี
แล้วน้องได้มาจากไหน
ไม่
หาวิธีฆ่าตัวตายอยู่เนี่ย
ฮะ
มันในเกม
เออในเกมมันจะมีการยิงการอะไร
นั่นแหละลูกห้ามเปิดแล้วนะนี่จำมาเลย
เอานับดูแล้วทีมได้ได้ชนะ
ห้ามเปิดแล้วนะไอเกมนั้นน่ะ ทาโร่เกมอ่ะเราดูแล้วเราควรคิดด้วยว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำหรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเข้าใจไหมลูก
อันตรายเลยนะกับวันนี้ได้โทรศัพท์
อันตรายนะลูกนะโทรศัพท์เนี่ย
ดูแลยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ว่า
เอาพี่แพมชนะ
ดูแล้วมาคิดจะทำตัวเองไม่ใช่ลูก
ทับทีมสองลูก
คิดด้วยว่า
ทับทีม
แล้ว
พ่อแม่
ต้องเก็บ
ที่แม่คิดอ่ะ
เสียใจแค่ไหนแม่คิดแม่ก็แค่เตือนแค่สอน
แม่คิดแต่ไม่จะฆ่าลูกจริงนั่นแหละ แม่คิดอ่ะ แม่คิดแล้วก็ต้องโอน
แม่บอกว่าแม่จะไปมัดทาโร่ต้นไม้เพราะทาโร่ดื้อแม่ไม่
แล้วเป็นมัดลูกแล้วก็ต้องเสียน้ำเสียข้าว
สอง
แล้วก็มีอะไรกิน
อย่าให้พี่แอมเดินก่อนพี่แอมชนะ
แม่ไม่ปล่อยให้ลูกอดหรอกลูก
นี่พี่เมื่อกี้พี่แอมให้ทับทิมเดินก่อนแล้วนะทับทิมก็แพ้หลัง
ลูกก็ไม่ลูกไม่มีอะไรกินล่ะ
ทับทิมดูแลเวลาพี่แพมเดินนะพี่แพมเดินอยู่ไหนบ้างทับทิมก็รู้แล้วว่าจำไว้อ่ะ
ลูกไปเดินมาแล้ว ลูก เอาอ่ะลูกกินมาแล้วลูกเดินมาแล้วอ่ะ
ทาโร่เข้าใจไหม
ลูกก็ไม่ได้นอน ลูกก็ต้องนอนนอนนั่งอ่ะ
แม่บอกว่าเป็นการทำโทษทำโทษแป๊บหนึ่งแล้วก็แม่ก็กลับมาแม่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วก็ไม่ไปไหนเลยอ่ะ ลูกกูไม่ไปเที่ยวกับแม่ ที่ไม่ไปลูกอยู่คนเดียว ไม่อยากฆ่าลูกให้ตายเหรอแม่
แม่ไม่ได้คิดจะทำอะไรลูกเลยแม่บอกว่าเป็นเพียงการที่จะเอาไปทำโทษแต่แม่ก็ไม่ได้ทำโทษสักหน่อย
ไหนไปนะลูก
แม่ทำเบอร์หนูใจจะฆ่าลูกใช่ไหม
นึง ไม่ใช่แม่บอกว่าทาโร่ดื้อทาโร่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วทาโร่ก็จะดิ้นแยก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 แม่ไม่รู้จะทำ
ลูก
ขอบคุณค่ะ
ยังไงแม่ก็บอกว่าถ้าไม่นั้นให้ทาโร่อยู่นิ่งๆแม่ก็พาไปผูกพันอยู่กับต้นไม้นั่นแหละทาโร่ก็จะได้ยืนตรงๆอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องดิ้นยกแยกยกแยก
ค่ะพี่แอมกิน เดินค่ะ
อืมแม่ไม่ได้พาทาโร่ไปฆ่าสักหน่อยนึงพาทาโร่ไปทำโทษแค่รู้ว่าเราไม่ควรที่จะเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ควรที่จะดิ้นยอกแยกยอกแยก
แล้วคุณแล้วถ้าลูกหิวขึ้นมาแล้วแม่จะทำไง
ก็หิวแม่ก็ไปป้อนอยู่ตรงต้นต้นไม้นั่นแหละลูก
เอากินค่ะ
อยากกินน้ำเย็นๆอ่ะ
ตลกจังเลยนะคะ
ก็แม่ก็เอาไปป้อนให้ไงลูก
แล้วลูกไม่มีหมอล่ะลูกก็ทำไม่ได้เลย
ก็ยืนหลับอยู่บนต้นไม้น่ะลูก
ยืนหลับ แล้วลูกจะเมื่อขาเหรอแม่
ก็เมื่อยขาค่อยมาบีบกันใหม่กลางคืนไม่เห็นเป็นไรเลยลูกมันมีวิธีแก้ปัญหาได้ทั้งนั้นเลย
เออขี้โกงทับทิม อ่าไม่เอาลูกนี่
แล้วเราอยู่อย่างไรกันแม่ให้ลูกไปเที่ยวไหม
ไม่มีทับทิมขี้โกงไม่บอกมีสองเมตรกี่นี่ลูกนี่
ก็ต้อง หยุดนิสัยดื้อหยุดนิสัยเอาแต่ใจแม่ก็พาไป
เอาไหนอ่ะห้า
แม่ไม่บาไปหรอแล้วลูกเดินมาเลยล่ะ
ไหนอ่ะ
ลูกเชื่อ
ใส่บ้านก่อนใส่บ้านเอาใส่ตรงนี้
แม่ต้องทำหน้าทำตาอย่างนี้แม่ไม่พาไปไม่ได้ลูกแม่แม่พาไปอยู่แล้ว
อ่าสอง
แม่ไม่มาไป
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หยุดก่อนหยุดแล้วก็คิดคิดใหม่
หนึ่งสอง
คิดใหม่
หนึ่ง
แม่จะไม่หยุด
ที่แบบว่า คิดแต่ในสิ่งดีๆทันโลก
กินค่ะ กินค่ะกิน
แม่จะไม่คิดแต่สิ่งดีๆ
ถ้าทาโร่อย่างนี้ เนี่ยทาโร่เถียงพ่อแม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เป็นเหมือนรูปที่แม่ให้ดูวันนั้นอะ หยุดได้แล้ว
ไม่หยุด ไม่หยุดไป
เดี๋ยวดูสิ รูปอย่างนี้นะ ทัพทีม ของน้องนี่จมูกกับปากเริ่มแหว่งกันแล้วล่ะลูกเนี่ย เถียงแม่เยอะไป แล้วก็นั่งว่าแม่ตลอดเลยเนี่ยลูก
ลูกขอโทษลูก
แม่ไม่ทำเอีกแล้ว
ไม่หัวคนลึกก็
แม่ขอโทษขอโทษค่ะ
ยังไม่หัวเจอ ว่าจะนั้นลูกของให้กับ
แม่แม่ไม่จับลูก
หยุดบ้างเถอะค่ะถ้าทิมว่า
แม่ก็มาทำตามเลย
รับได้อย่างเดียว
ไม่ว่าจะมาตายหลุมนี้แน่เลย
แม่อุ้มน้อง
แม่ทำตามลูกลูกทำไมไม่ทำตามลูกลูกทำไมไม่หายโกรธ
อ๋อยังไม่ตายสิค่ะ
อุ้มน้องได้อย่างเดียว เข้าใจไหม
ไม่หายโกรธหรอก ไม่หายโกรธเราจะไม่หายโกรธ แม่บอกว่าจะไม่หายโกรธไม่หายโกรธ
อืม ไม่เหรอ
เชิญค่ะ
แต่ลูกทำไมไม่หายโกรธ
จับไม่ได้แม่จับมือไม่ได้
อะไรนี่
ไม่ได้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
แล้วไม่กลับทางได้
ทาโร่แพ้ทาโร่ไปอบน้องสิ
อ่ะกินมาเลยค่ะ
แม่จับลูกไม่ได้
แต่ยังพูดได้เลยแต่ยังพูดว่า ว่า ยายตอนติดออกจากบ้าน
ใครพูด
ได้
ย่าพูดว่าไง
เวลายายก็จะพูดไม่ยายก็พูดว่า อืม
อ๋อย่าพูดคำหยาบ
ฮะ ตายแล้วเดินค่ะเดี๋ยวเก็บหนึ่งก่อน
แล้วลูกก็เลย
เก็บหน้าบ้านไม่เก็บหน้าบ้านก่อน
อยากพูดบ้าง
เก็บหนึ่งก่อน
ลูกก็ตัดสินใจพูด
เอออย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวแม่สอนแก้แม่ว่าอย่าพูดคำหยาบ
แต่ลูกยังพูด
กินค่ะกินค่ะ แล้วพี่ทับทิมต้องคำนวณด้วยในหัวเวลาเล่นนั้น
แล้วทาโร่ก็อย่าเอาตัวอย่างเข้าใจไหม
ลูกอยากฟังเหมือนกัน ลูกก็
เอาเลยค่ะ
เอา เอาเอาพอใจ ลูกก็จะพอใจแล้วลูกก็จะ
มากินค่ะลูกเดียว
ขัดใจไป ไปได้
เอาเลยค่ะ เอ้ย
ปุ๊บทีแม่น่ะ
ปุ๊บ อืม
พี่ทับทิมเป็นเด็กเล็กๆค่ะขี้โกงแล้วนะคะเดี๋ยวนี้นะคะ
ปุ๊บ
ไม่กดแล้วนะ
อ่าเนี่ย
ไม่กดแล้วนะ
เก็บหนึ่งเลยค่ะ
ไม่จ้า
โอ๊ย รักจังเลยเด็กคนนี้รักจังเลยเด็กคนนี้
ปฏิบัติการอยู่ไม่ได้
เดินค่ะเก็บหนึ่งก่อนค่ะ
ตัดสินใจว่า
จะฆ่าตัวตาย
อ่าเดินสองก่อนค่ะเดียวค่ะเดินสองก่อนพี่ทับทิมมีสติ
คิดเลย
ว่า
เดินมาเลยค่ะ
ฮัลโหล
ลูกพูดในใจ
ก็ไปแจก
แล้วลูกตัดสินใจ
เอากิน
ว่า ตัดสินใจ
เดินค่ะเก็บหนึ่งก่อนค่ะหน้าบ้าน
ไอเดียจากนี้จะฆ่าตัวตาย
อ่าเดินมา เดียวเลยค่ะพี่ทับทิมขี้โกงแล้วนะคะ
คนเราถ้าคิดฆ่าตัวตายนะคะ
ไม่ใช่เอาเดิน
ถ้า ถ้าแม่ทำลูกอีก
เดินหยิบมาสองเม็ดเลย
ลูกยังพูด
ไม่ใช่
ไม่เอา
แม่แม่ แต่ถ้าแม่ไม่พูดแล้ว
เดินได้สองเม็ดกันหนึ่งสองแล้วหยิบมันนี้เลย
แม่จะไม่พูดอีก
หนึ่งแพ้
แต่ถ้าแม่พูดอีกจะพูด
น้องแบบกินเดิน เอากิน เอาดูที่ใครชนะ
ทีหลังไม่พูดนะแม่เสียใจ
เรียนพูด เรียนพูดไปแล้ว
เวลาพี่ทับทิมดูเวลาพี่ทับทิมเดินพี่ทับทิมต้องต้องบวกเลขด้วยบวกเลขในสมองไปด้วยว่า
ไม่ต้องไหว
ถ้าเกิดพี่ทับทิมเดินหลุมนี้พี่ทับทิมจะไปตายหลุมไหน
ขอโทษ
ไม่ว่า
พอพี่ทับทิมกินพี่แพมกินทับทิมได้ตั้งหลายหลุม
ไม่เคยเข้า ไม่เคยเข้า
สองหลุม
เดี๋ยวดีจ้า
พาลูกไปที่สวนน้ำก่อน
พาไปก่อนนะ
พาไปจองไป
เดี๋ยวนี้รอบ่ายโมงนี้เอ้าเที่ยงกว่าแล้วไป
ไม่ไปก่อนน้ำ
ไป
พี่แพมบอกแล้วใช่ไหมว่าครั้ง
น้ำ
นอนเหรอไปนอนกับย่า
แรกต้องเดินหลุมไหน
ปุ๊บแม่กันชื่นใจหน่อย พูดอยู่ สิบห้าสิบหกนาทีดูสิลูกฉัน
อ่ะ เดินฝั่งตัวเอง
ขี้บน ตาโร่จันขี้บน ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เสร็จแล้ว นี่นี่นี่
ดังแบนดังแบนดังแบนคือลูกฉัน
นี่ใส่หลุมนี้ เอาพี่พิมเก็บหลุมนี้
จมูกดังแบนดังแบนฟันสวย แน่ ผมก็หล่อ อืมขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่งเลยคนนี้ขี้น้อยใจเป็นที่หนึ่งเลยคนนี้ อุ๊บที เดี๋ยว รักกันไหม รักไหม รักแม่ไหม รักไหม
เขาดึงเออเขาก็เลย ทำลากคอลากคอกันมาพอมาถึงตรงนี้เอาขวดตีหัว ใช่ค่ะแล้วน้องเสื้อส้มอ่ะที่อยู่ใน
เอ้านับเลขอยู่เลย
พยายามทำร้ายน้องเขาอ่ะ โยนขวดใส่แล้วเขาก็บอก แล้วทีนี้ไอ้ คนที่เออคนที่โดนทำร้ายนะเขาบอกให้เพื่อนเขาน่ะหนีไป ขับรถมอเตอร์ไซค์น่ะหนีไปแต่ กระบะ กระบะที่ กระบะที่เขาบอกว่าเอที่เขาเป็นคู่กรณีอ่ะเขาเหยียบรถ
เกิด
เหยียบรถแล้วก็จะไล่ตามเหยียบมอเตอร์ไซค์ ใช่ค่ะ
ใส่หลุมนี้แหละไม่หลุมนี้ไม่เกี่ยวเอาหลุมนี้ไม่ใช่ อ่ะเอา
เออมาเออเอาแล้ว รูปไหนแล้วคะ
ว่าง อ่ะมาท่องเราชื่อทาโร่สะกดยังไงลูกเดี๋ยวแม่จะให้ลูกเขียนต่อดอจุดชอจุด เดี๋ยวเขียนไว้ดีกว่า ไม่ใส่ไว้ดีกว่า
กิน ไปเลย
วางก่อนนะ